สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ วีระลั่น ใครโกงใครทำผิดต้องติดคุก หลังธนาธรเปิดเผยข้อมูลวัคซีนพระราชทาน นายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์เฟซบุ๊ก วีระสมความคิด ระบุว่า หากสิ่งที่ธนาธรนำมาเปิดเผยเป็นความจริง มีประเด็นที่ต้องตรวจสอบให้เกิดความชัดเจน และอาจนำไปสู่การหาตัวผู้กระทำ ให้ชาติและประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหาย มาลงโทษตามกฎหมายต่อไป ประเด็นที่ต้องตรวจสอบคือ หนึ่ง บริษัทในเครือ SiamBioscience ขาดทุนสะสมจำนวนมากทุกบริษัท เป้าหมายเดิมเพื่อผลิตยา ไม่มีเป้าหมายผลิตวัคซีนมาก่อน สอง มีการนำงบประมาณแผ่นดิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้าน ไปอุดหนุนบริษัท SiamBioscience ที่เป็นบริษัทเอกชน เพื่อให้สามารถผลิตวัคซีนได้ เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ สาม การฝากความหวังไว้เพียงบริษัทเดียว ทำให้ประเทศไทยได้ฉีดวัคซีนช้า และไม่เพียงพอ โดยของ Astrazeneca จำนวน ยี่สิบหก ล้านโดส อาจเริ่มฉีดได้ในครึ่งปีหลัง และ สอง ล้านโดส จาก Sinovac อาจฉีดได้ต้นเดือนมีนาคม ทั้งหมดครอบคลุมเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร จำนวนวัคซีนเป้าหมายที่จอง สิงคโปร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร แฮชแท็ก ใครโกงใครทำผิดต้องติดคุก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ